ค่ะสายต่อไปคุณบุญสืบแจ่มจำรัดนะคะจากนครสวรรค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอ่อคุณคุณบุญสืบอยู่อยู่ที่ไหนจุดไหนของนครสวรรค์คะ
อยู่อำเภอพยุหะตำบลเขากะลา
ถามเรื่องอะไรครับเนี่ย
อืม
ไอ้ที่ดินน่ะเคยถามคุณถนอมไปครั้งนึงแล้วว่าไอ้ที่ดินสาธารณประโยชน์เขาปิดได้ไหม คราวนี้เขาลุกล้ำอ่ะก็ไถลุกเข้าไปทุกปีทุกปีจนทางไม่มีเดินแล้วค่ะ
แจ้งผู้ใหญ่กำนันแล้วใช่ไหม
แจ้งแล้วค่ะเมื่อวันที่ยี่ ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาเขาเอาไอ้กรมที่ดินมาวัด ปรากฏว่าเขาวัดไปหมดเลยไม่ที่ ที่จะเดินไม่มีเลยค่ะ
เขามารังวัดแล้วมีคนค้านเขามีคนเข้าค้านไหมในขณะรังวัดอ่ะ
เอ้ก็ให้ผู้ช่วยมาค้านค่ะ แล้วเอไปวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะทีนี้ผมเคยแนะนำคุณไปแล้วเนี่ยแล้วมันคุณจะถามอะไรเพิ่มเติมอีก
ก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดฉันไปร้องเรียนจากไอ้ไอ้อบตปลัดอบต จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้มาทำอะไรเลยค่ะแต่ปีหน้าไอ้คนที่ข้างเคียงที่เขาเคยให้เดินน่ะเขาจะไม่ให้เดินแล้ว
ครับ อืม คุณโทรศูนย์ดำรงธรรมหรือยัง
ยังค่ะ
อ่าพี่จดเบอร์ไว้หน่อยหนึ่งห้าหกเจ็ดนะ
เดี๋ยวเอ๊ะแป๊บนึงค่ะเพราะว่ากำลังออกมาข้างนอกบ้าน
อืม
นน
จำมาก็ได้พี่หนึ่งฮะ
จดเบอร์ให้หน่อย
เออหนึ่งห้าหกเจ็ดศูนย์ดำรงธรรมให้อำเภอเขาเข้าไปดูคือไม่เช่นนั้นเนี่ยนะถ้า ถ้าที่ที่สาธารณะเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต ต้องรับผิดชอบในการดูแล นะครับไม่
ไอ้ปลัดอบตเขามาดูแล้วค่ะแต่เขาก็เงียบไป
อ่า ทีนี้คำว่าคำว่าเงียบไปนี่เราไปตามเขาดูอีกทีก็ได้ว่าเขาไปจัดการอะไรแล้วแค่ไหนนะเราอย่าเพิ่งบอกว่าเงียบนะเพราะว่า
ไม่เห็น จ้ะ
ถ้ามีคนมาบุกรุกที่สาธารณะนะครับแล้วมาทำการรังวัดเขามาทำรังวัดพอรังวัดเสร็จปั๊บเนี่ยมีคนไปค้านเมื่อไปค้านในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอยู่ในกระบวนการของของที่ดินเขาแหละ
จ้ะ
อยู่ในกระบวนการของที่ดินทีนี้ถ้าถามว่าตอนนี้เขามาไถจนกระทั่งไม่มีทางเดินแล้วเหรอ
เขาเอาต้นไม้ยืนต้นมาปลูกแล้วเอาไอ้ ไอ้เสาปูนประมาณสักกว้างสักหน้าห้าหน้าหกอะยกไม่ไหวอะมาขวาง
หลังจากการรังวัดใช่ไหมมันตึงเขามาปักเสาเลยใช่ไหมหลังการรังวัดใช่ไหม
มาใช่เขาวัดเอาปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนรังวัดแล้ว
ทีนี้พอมารังวัดแล้วเขารื้อไปหรือยัง
ไม่เขายังอยู่ที่เก่าแล้วก็เขาก็มาดูอบตเขาก็มาดู แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
ไอ้ทางเนี้ยทางเนี้ยทางนี้เดินเข้าออกกันหลายรายใช่ไหม
ใช่จ้ะเพราะว่ามันเป็นทางสาธารณะอ่ะ
เป็นทางสาธารณะ อ่าโอเคถ้าเป็นทางสาธารณะเนี่ยพี่ไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่บ้านน่ะตกลงสรุปเรื่องนี้อย่างไร
เขาก็มาแล้วค่ะ
มาแล้วนั่นแหละไปถามเขาว่าสรุปว่ายังไงเบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าเขายังยังลุกล้ำอยู่ใช่ไหมล่ะเขายังไม่ได้รื้อถอนออกไปใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้รื้อถอนแล้วก็เขาก็รอเขาก็บอกว่ารอไอ้กรมที่ดินมารังวัด
เออ ตกลงมารังวัด
แต่มันก็ผ่านมาผ่านมาเดือนกว่าแล้ว
ที่ดินมารัง ที่ดินมารังวัดแล้วหรือยัง
ไม่มาค่ะยังไม่มา
อืม
อ๋อที่ดินยังไม่มาแล้วก็ที่ตรงนั้นเน่ยเขาลุกล้ำเข้ามามาปักเสามาปักอะไร
ยังไม่มารังวัด
นะครับ
อ่าเขาไม่ได้ปักเสาเอาเอาเสาปูนมาขวางไม่ให้เดิน
แล้วก็
อ
อ๋อมาขวาง
ืม
อืม
แล้วก็เอาต้นไม้ยืนต้นมาปลูกค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ให้ร้อยปลัดอบตเอาไว้กรมที่ดินมาวัดค่ะ
อ๋อก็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 ทำถูกงั้นก็ต้องรอถ้างั้นถ้าปลัดอบตให้ที่ดินมาทำการรังวัดเพื่อให้รู้ว่าแนวเขตมันอยู่ตรงไหนกันแน่อ่ะเขาก็ทำถูกแล้วเหมือนกันก็รอที่ดินทีนี้กี่วันแล้วล่ะที่คุณพูดมาเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาแล้วค่ะที่ผ่านมา
จนบัดนี้ยังไม่มารังวัดเลย
จ้ายังไม่มาเลยเพราะฉันก็มีที่อยู่ติดทาง ก็ไม่เห็นเขามาแจ้ง
คุณบุญสืบ คุณคุณคุณไปถามหนึ่งไปถามผู้ใหญ่และก็ปลัดอบตให้ได้ความสิ ว่าได้ทำเรื่องไปที่สำนักงานที่ดินมาทำการรังวัดแล้วหรือยัง แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เราเดือดร้อนแล้วใช่ไหมเราเดือดร้อนใช่ไหมมีคนเดือดร้อนกี่คนอ่ะที่เดือดร้อนตอนเนี้ย
จ้า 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 ถ้า ก็สิบกว่าคนแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งแบบว่าทางที่ติดกันที่ขอเขาเดินอ่ะที่เขาลุกไปลุกไปเราจนเราไปเดินที่คนอื่นข้างเคียงก่อทาง จนเขาบอกว่าปีหน้าเขาทำไมดำเนินการเขาจะไม่ให้เดินแล้ว
อืม ปลัดอบต ทีมงานต่อปลัดอบตอยู่ป่ะครับ ต่อสิครับ เรื่องชาวบ้านเอาเอาให้จบอ่ะปลัดต้องต้องเร่งรัดหน่อยเพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วตอนเนี้ย
อืม
ติดต่อปลัดอบตอบตรงนั้นอบตอะไรอ่ะ
อบตตำบลเขากะลาค่ะ
เขากะลา อ่าซึ่งเขาก็ดำเนินการแล้วแจ้งให้ที่ดินมาทำการรังวัดแต่ว่ายังไม่มาตั้งแต่ตุลานะ
จ้าไม่เห็นมาเลย
อืม ยังไม่เห็นมาชาวบ้านเดินไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะอืม
สิบกว่ารายเดือดร้อนแล้ว
ไม่ใช่ว่า ปีหน้าเขาไม่ให้เดินแล้วคนที่เราขอเขาเดินติดกับทางอ่ะที่เขาเบียดเข้าไป
ฮะ
อืม
เบียดเข้าไปอ่ะ
เออ
โอ้เหรอ
จนไม่เหลือทางแล้ว
ต้อง อืมปลัดต้องทำงานเร็วหน่อยท่านปลัด รอนายกรอกกตอนุมัตินายกปลัดรักษาการท่านทำก่อนนะ ชาวบ้านเดือดร้อนต้องช่วยนี่ผมว่าสิบรายเนี่ยสิบคนน่ะไปพบปลัดเลยพากันไปหาปลัดอบตเลยว่าปลัดทำไงเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วใช่พากันไปเลยทั้งสิบรายไปพบปลัดอบตที่เขากะลาเดี๋ยวเราประสานก่อนนะไปเลยอย่าไปเกรงใจเกรงอกไม่ได้หรอกครับเรื่องแบบนี้นะไปหาเลยว่าปลัดได้ทำเรื่องไปให้ที่ดินมาทำการรังวัดเมื่อไหร่เพราะว่าตั้งแต่ตุลาบัดนี้ยังไม่มารังวัดพอไม่มารังวัดมันก็ไม่ชัดเจนว่าเขารุกหรือเขาก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะไปว่าเขาก็ยังไม่ได้นะผมฟังพี่ฟังเฉยๆจะไปบอกว่าเขารุกแล้วก็ไม่ได้นะ
จ้ะ
ฟังไว้ก่อน
อีที่เขาวัดก็ไม่ถึงค่ะที่เขาว่าอีแถบไม่ถึงอีแถบติดถนนใหญ่เนี่ยก็ปิดถึงเลย
เอานะเอาว่าเอาว่าพี่ไปกล่าวหาเขาว่าบุกรุกอะผมก็ยังฟังไว้ก่อนผมยังไปเชื่อนะ ปลัดเขายังไม่เชื่อไงเขาถึงให้เขามารังวัดไงเห็นไหมล่ะนั่นแหละเขาทำถูกแล้วเพียงแต่ว่ามันช้านะ
จ้ะ จ้ะ
เออสิ่งที่พี่ควรทำนะเอาสิบคนนัดหมายไปพบปลัดเดี๋ยวเราประสานปลัดเขากะลา ว่าพี่บุญสืบกับพวกจะไปพบวันนี้พรุ่งนี้จะไปวันไหนเดีย
จ้ะ ก็ เดี๋ยวต้องปรึกษาคนเพราะว่าเขาก็ทำไรทำนากันหมดแต่ต้องต้อง
เอารีบคุยกันรีบคุยกันภายในสองสามวันนี้ต้องไปพบปลัดไว้ได้เราจะได้ประสานไว้ให้
จ้ะ
นะ
สักวันจันทร์หน้าไหม
ต้องต้องไป ก็แล้วแต่พี่แหละ แต่ว่าก็ต้อง
จ้ะวันจันทร์หน้า
เออทำให้เร็วที่สุดนะชาวบ้านไปเดี๋ยวเราจะส่งเรื่องให้ท่านปลัด อบต
จ้ะจ้ะ
เขากะลา ฝนลองเข้าไปดูอบตเขากะลาหน่อยสิ
จ้ะ
ค่ะ
อืม ได้ไหมได้ไหมได้ท่านปลัดไหม
อืม
อ่าเบอร์สำนักงานไม่รับสายอีก
ยังไม่รับสาย อบตเขากะลา
อืม
อืม
อ้าวเดี๋ยวเราประสานให้แล้วกันนะพี่บุญสืบนะ
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็รวมตัวกันไปพบปลัดอบตเลยถ้าไปแล้วไม่ได้ความยังไงมาโทรมาโทรมาโทรมาเลยโทรมาเลย
จ้า
โอเคไหม
จ้าจ้า
เพราะว่าหนึ่งต้องไปเร่งรัดทางปลัดอบตเพื่อติดตามสำนักงานที่ดินอำเภอ
จ้าขอบคุณ
ว่าเมื่อไหร่ทางที่ดินเขาจะมาทำการรังวัดเพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนถึงที่สุดไม่ทำอะไรเนี่ยชาวบ้านฟ้องศาลปกครองฟ้องทั้งผู้ใหญ่กำนันและอบตได้เลยครับเช่นเดียวกันนะครับ
จ้า จ้า
ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โน่นน่ะข้อหาน่ะจำคุกหนึ่งถึงสิบปีน่ะนะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นที่จะ
จ้า
ค่ะ
ต้องดูแลที่สาธารณะตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ดูแล
อืม
ชาวบ้านก็ฟ้องได้นะมีโทษจำคุกนะหนึ่งห้าเจ็ดนะ
จ้า
เออผมพูดว่าผมไม่ได้ไปขู่ไม่ใช่อะครับผมต้องบอกให้ชาวบ้านได้รู้สิทธิ์นะอ๋อถ้าเราไปทวงแล้วชาวบ้านทางเจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรนะท่านท่านมีหนึ่งห้าเจ็ดอยู่นะ
อืม
ข้าราชการเนี่ยมีเลขประจำตัวเลยหนึ่งห้าเจ็ดทุกนายแหละ
จ้า
โอเคนะพี่นะสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ